สวัสดีครับ มาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ เริ่มที่แผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมเราก็เห็นว่าแนวร่องมรสุมเนี่ยพาดผ่านทางด้านเมียนมาตอนบน ประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านเวียดนามตอนบน ซึ่งแนวร่องนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มจะเคลื่อนลงมาทางด้านประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะทำให้ในวันพรุ่งนี้เนี่ยฝนก็เริ่มเยอะขึ้นอย่างวันนี้เนี่ยฝนอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรามาดูพยากรณ์ฝนวันนี้นะครับ กับวันพรุ่งนี้เราจะเห็นว่าฝนเนี่ยโดยรวมจะเยอะอยู่ทางด้านตะวันตกแล้วก็ทางด้านภาคใต้นะครับ ตอนบ่ายเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเยอะแต่ว่าคืนนี้เนี่ยฝนก็จะเริ่มลำเข้ามาทางด้านอีสาน ด้านติดประเทศลาว ภาคเหนือติดประเทศลาวนะครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าล่องเคลื่อนลงมาเนี่ยทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนการกระจายตัวเยอะขึ้นอาจจะมีหนักถึงหนักมากได้อยู่นะครับ สำหรับคลื่นลมช่วงนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีอะไรอาจจะมีค่อนข้างแรงอยู่บ้างทางด้านตอนบนโดยเฉพาะอันดามันตอนบนเนี่ยระนองขึ้นมาเนี่ยประมาณสองเมตรถ้ามีฝนก็มากกว่าสองเมตรแต่ว่าอันดามันตอนล่างอ่าวไทยตอนบนเนี่ย หนึ่งถึงสอง เมตรถ้ามีฝนก็จะมากกว่าสองเมตรได้มาเรามาติดตามข่าวรายพยากรณ์อากาศรายภาคนะครับเริ่มที่ภาคเหนือวันนี้ให้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางด้านตะวันออกติดประเทศลาวพวกเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์แล้วก็ด้านรับลมแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ให้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีหนักบางแห่งได้ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านตอนบนและติดทางด้านประเทศลาวพวกหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูสกสกลนครนครพนมอุดรธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาภาคกลางวันนี้ให้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านรับลมนะครับทางด้านอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาภาคตะวันออกวันนี้ให้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีหนักบางแห่งได้ทางด้านนครนายกฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ให้ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่ทางด้านเพชรบุรีประจวบชุมพรสงขลายะลานราธิวาสอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้ให้ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่อยู่ทางด้านระนองพังงาและก็ทางด้านตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจบการรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีครับ